ชาตินี้ไม่มีเหงาส่อง7ดาราลูกดก มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ขยันปั๊มทายาทกันแบบสุดๆ จนต้องยกให้เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกดกไปตามๆกัน งานนี้จะมีครอบครัวไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 ชมพู่อารยา เริ่มที่ซุปตาสาว คุณแม่ลูกสองของฝาแฝดสายฟ้ากับพายุ ที่กลายเป็นขวัญใจของเราแฟนๆอย่างมากมาย และก่อนหน้านี้สาวชมพู่ก็เคยมีข่าวว่าอยากจะมีลูกสาวอีกคนอย่างมาก แต่ก็พยายามมานานถึง 2 ปี จนในที่สุด ตอนนี้ก็กำลังจะมีเบบีคนใหม่ แถมยังเป็นลูกสาวสมใจอีกด้วย งานนี้เลยขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณแม่ลูกดกรอเลยล่ะค่ะ อันดับ 6 พอลล่าเทเลอร์ สาวสวยจากแก๊งนางฟ้า อย่างคุณแม่พอลล่าที่ก็ชนะเลิศเพื่อนๆทุกคนในเรื่องของการปั๊มทายาทเพราะเวลานี้เจ้าตัวนั้นมีทายาทตัวน้อยๆ เป็นโซ่ทองของใจสามีอย่างเอ็ดเบิร์ดบัตเทอรี่ถึง 3 คนด้วยกัน นั่นก็คือน้องไรลา น้องลูก้า และน้องรูเอลลา งานนี้สาวพอลล่าก็แทบจะลืมงานในวงการไปเลยทีเดียว พอลูกๆก็กลายเป็นความสุขอันดับหนึ่งของเธอไปแล้วนั่นเอง อันดับ 5 พีททองเจือ ซุปตาตัวพ่อที่ก็ลูกดกเช่นเดียวกัน หลังจากภรรยาสุดแซ่บอย่างเจงวิไลลักษณ์นั้นก็แกร่งแบบสุดๆ มีน้องให้คุณสามีถึง 3 คน นั่นก็คือน้องเซยา น้องมิยา และน้องไรเตอร์ ที่ตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ซึ่งแต่ละคนนั้นออร่าก็จับกันอย่างมาก บอกเลยว่าสำเนาถูกต้องสวยหล่อเหมือนพ่อและแม่ไม่มีผิด อันดับ 4 กายและฮารุ มาถึงคู่รักดาราอย่างฮารุยามากุชิ กับกายรัชชานนท์ที่จูงมือเข้าประตูวิวาห์ทันที หลังจากมีน้องคิริน จนถึงตอนนี้ก็ปั๊มลูกเพิ่มขึ้นมาอีก 2 คน นั่นก็คือน้องไนล่าและน้องเอเดน แถมความแสบซนก็ไม่มีใครรองใคร เรียกได้ว่าพ่อแม่ลูกสามคู่นี้ต้องรับมืออย่างหนักเลยทีเดียว อันดับ 3 เปิ้ลนาคอน มาที่ครอบครัวซีออกันบ้าง เพราะงานนี้ต้องยกนิ้วให้กับคุณแม่จูนกัสมา และคุณพ่อคนขยันอย่างเปิ้ลนาคอน ที่ปั๊มทายาทมาได้น่าเอ็นดูแบบสุดๆ เพราะตอนนี้ก็ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่ของน้องออกัส น้องออก้า น้องออกูดและน้องออเกส ไปเป็นที่เรียบร้อย แถมหลายคนก็ยังออกปากชื่นชม เรื่องการเลี้ยงลูกของครอบครัวนี้อย่างมากอีกด้วย อันดับ 2 เจและปิน กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกดกที่มีเหล่าสาวๆนั้นมาขอต่อคิวเป็นลูกสะใภ้กันอย่างมากมายสำหรับเจเจตลินและปิ่นเกตมณีที่มีลูกชายสุดหล่อถึง 3 คน นั่นก็คือเจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทรที่ตอนนี้ได้กลายเป็นขวัญใจของสาวๆจำนวนมาก แถมคุณพ่อเจก็ยังมีลูกสาวสุดที่รักอีกหนึ่งคนอีกด้วย นั่นก็คือน้องเจด้าจากอดีตภรรยาของเจ้าตัวนั่นเอง อันดับ 1 พลอยชิดจันทร์ยกให้เป็นตัวแม่ของการปั๊มลูกไปเลยสำหรับคุณแม่พลอยที่ลาวงการไปแต่งงานและมีครอบครัวกับนักธุรกิจชาวฮ่องกง ที่ทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกอย่างเต็มกำลัง ตอนนี้เลยได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ของน้องทาชิโน น้องชิลี น้องชิต้า และน้องชิลิน แถมเหล่าลูกๆก็ยังเป็นแก้วตาดวงใจของเธออย่างมาก และก็รวมไปถึงเหล่าแฟนๆอีกมากมายด้วยเช่นกัน